ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆของแม่ใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังจากแม่ใบฝันแม่นเลยค่ะ
อืม
เอาเฮียนหลังนั้นเพิ่นขายเอาเฮียนดินอยู่หั่นเพิ่นขายวัดแล้ว
เอางวดมื้อนึงก็ว่าถูกอยู่บ่แม่
อืม
อืม
อันบัดนี้ได้ขึ้นไปเทิงเฮียนเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าเฮียนหลังนั้นคนตายหมดเด้อบ่มีคนสวดจักคนแต่คนตายมีย่ามีพ่อลุงมีแม่ป้าจั่งซี้แหมอยู่เทิงเฮียนกองหินกับทรายจั่งซี้ล่ะก็บ่ได้เกี่ยวกับ
อืม ครับผม
อันนี้เราดอก แต่ว่าเราไปฝันแหมอยู่เทิงเรือนเพิ่นเพิ่นเลยว่ามึงอยากได้บ่คันอยากได้มึงหาบเอาเด้อว่าซั้นเดะ
ครับผม
เลาว่าก็เลยไปเอาสอบปุ๋ยมาใส่เครื่องสอบปุ๋ยกับกระตาใส่เต็มแล้วเลยไปหาแม่คานกันนะว่าซั้น
ครับ อืม
แม่คานเพิ่นโลดสอดอยู่จั่งซี้เนาะก็เลยไปเอา เอาหาบ
ครับผม
หินกับทรายไผว่าสิหาบได้ข้อยหาบบ่ได้เสยบ่หนักพร้อม
อืม ครับผม
หาบลงมาเดะบัดนี้ลงมาคันใดมาเรือนเพิ่นลงมาแล้วเขาเจ้าโลดตากซี้นบัดนี้อีพ่อเอ้ยซี้นบัดนี้ตากแต่นี่สุดเรือนหลังนั้นล่ะ
อืม ครับผม
เป็นแม่สาวเดะสมัยเก่าตอกส่ำนี้ล่ะตีตีหอย
ครับผม
หอยตากใส่อันนั้นแหม
นะ
ตากใส่แม่สาวแหม
ใช่ไหมสาวเป็นหอยเป็นพ่วงเงาๆเนาะแม่เนาะ
อืม
สมัยตะกี้
บัดนี้ ไปย่างไปย่างไปเลยไปพ้ออีกผู้ตายอีก ผู้ตายอีกสองคนน่ะแม่ยิงคือกันเขาเจ้ากำลังถอดออกมาเที่ยละอันละอันแหมเขาเจ้าสิกู้
ครับผม โอ้ถอด
เลยว่ามาขอได้หยังสิเอาไปทอดเลยว่าสิเอาไปทอดไปปิ้งได้หยัง อันเดียวยายพะนะเขาว่าอั่นให้เคาะมดออกก่อนเด้อพะนะเขาเลยเคาะอยู่จั่งซี้มดจ๋อจ๋อซี้นแหม
ครับ อืม
ข้อยเลยหูเมียข้อยเขาบ่ทันให้ข้อยอยู่
โอ้
อืม
ว่าสิตีว่าจั่งใดข้อยบ่ตี
เอามันสิเอามันสิบ่เข้ากับอันนางเฝ้าซีนนั่นเลขออกที่ว่าบ้านเลขที่71นั่นบ่มันออกมามันมาออก17 ลักษณะลักษณะเดียวกันเลย
จัก แต่ว่าอันนี้ ขอเขาเขาบ่ทันให้เดะเขาว่าเคาะมดออกก่อนยายพะนะมดมันจ๋อพะนะบ้านเลขที่หกสาม
บ้านเลขที่63บ้านบ้านหลังนั้นน่ะ
เออ
บ้านเลขที่63เอ้างวดก่อนก็ฝันว่าอั่นเฒ่าพ่อไปนั่งเฝ้าซีน
อืม
บ้านเลขที่71
อืม
งวดที่ออกมันออก17นั่นน่ะ
โอ้
ตอนนี้หกสาม
ครับผม
บัดนี้ 63บัดนี้งวดนี้บ้านเลขที่หลังนั้น 63
นี่หกสามบ้านเลขที่หกสาม ตีบ่ได้
อืม
คือเอาแต่บ้านเลขที่บ่ถูกก็ถูกบ่ถูกแล้วไป
บ่แม่เพิ่นเกี่ยวแต่บ้านเลขที่
โอ้ครับ
สิบ่ตี
งวดงวด71มันก็ออก17เนาะแม่เนาะ
มันสะเดือดขึ้นมันเป็นอันห้าตีห้าหกนาที
อืม
อ้าวกูมานอนฝันแต่ว่าเพิ่นทางปุง
ครับผม
หามึงได้เห็นดอกมาฝันคักฝันแน่แต่ที่นี่ว่า
ผมก็สิฟ้าวเขียนไว้กันผมมักนำแล้ว
แต่ว่าซี้นงาม เขาห้อยเป็นต่องไป
เนี่ยนะ
อืมบ้านเลขที่หกสามเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่หกสามมา
จักสิได้บ่ได้โอ๊ยจักสิออกบ่ออกเด้อเดี๋ยวด่ากันเด้อมันได้ฝัน
เพิ่มตัวได้นะ
โอ้ค่ะ เป็นแนวทางเนาะแม่
ส่ำนี้ล่ะ
ตัวสุดท้ายก็ได้เขียนใส่อีก
เนาะอันนี้ความฝัน
ฝันส่ำนี้ล่ะฝันสั้น
จักงวดแล้วเอาผมถามในแม่ถึงมาจากงวดแล้วเจ้า
แปด
แปดงวดมั้งหั่น
แปดงวด
โค้งสุดท้ายบ่ได้มาน้ำจักเทื่อเนาะ
แปด แปดงวดติดต่อเด้นี่บ่มีเว้นวรรคเด้
อืม บ่
อืม
อ่าถามแม่งแม่แปดงวด ติดบ่มีเว้นวรรค
บ่เว้นเลย
เออยังบ่เว้นเด้แปดงวดนี่
งวดนี้จะสิบ่เว้นเดี๋ยวเพราะว่า เขาสิให้อยู่บ่ทันให้เห็นบ่
อันว่า อันบาทนี่มันหยังแม่ขีมาเบิ่งใกล้ๆที่
อืม
เลขถูก
เขาเขาบ่
บาทเลข
บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ทันให้
อันเลขทูปจุดไปแม่
ฮะ
FC ถาม
ว้ายพี่พี่นี่นี่นี่อันว่าหันนี่นี่นี่
อีหยังพี่พี่วันพระ
โอ้อันมึงนึงหันเนาะแม่เนาะ
โอ้เด็กหาสามลอตเตอรี่ก็ซื้อ
เออ
ว่าลอตเตอรี่เราก็ได้ใต้น้ำเพิ่
ลอตเตอรี่
นั่นล่ะล่ะอันเอา
นก็ได้
อันนั้น
งวด
ให้เบิ่งเท่านั้น
ได้ฮอด
ที่แล้วคุณ
นะ
อันนี้
เพิ่นได้
แม่โชคดีนะครับพี่น้องชม
ได้ฮอดรางวัลที่ห้า
เออเพิ่นถือรางวัลที่ห้าพร้อมดิ
บ่
รางวัลที่ห้าก็ถือ
นี่ครับของคุณแม่ได้
เลขท้ายเพิ่นก็ถือ
อืม
งวดที่แล้วเนาะ FC ครับผมงวดนี้คุณแม่ฝันเกี่ยวกับบ้านก็ได้ตีบ้านเลขที่หกสามเอาไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอาจจะมีโค้งสุดท้ายมา เพราะว่า
โค้งสุดท้ายตัวมาเอาเลขถูกตัวเลข
คุณแม่ฝันเขายังวันให้
เด้อจังสิเอาวันที่ยี่สิบแปด
ยี่แปด
ยังวันให้พูด
ยี่สิบแปดยี่สิบ
ยี่สิบเก้าผู้เจ้า
สิ้น
แปด
เออ
จังมา
ยี่สิบเก้าก็ต้องพากันมา
เออยี่ เออยี่เก้าตัวต้องมา
ถือลอตเตอรี่หาสามจักใบสองใบ
สอง
อืม
สามแหม
แม่นอยู่ครับ
ห้าสามหกเลยบอกว่าจะหาสามหกสามบ่ต้องเอา
จุด
ครับผม
มันถือรางวัลที่หาพร้อมเนี่ย
มันมันเลยมา มันเลยมาหกสามเด้บัดนี้
อืม ถือฮอดรางวัลที่ห้า
ที่ที่งวด
ไม่หกสาม
พร้อม
มาหันเนาะ มันสามหกบัดเลขที่เขาหกสาม
บางสี่หกสาม
มันก็มาติดอยู่เลขทูปเด้บัดนี้
งวดนี้ซื้อแล้วบ่แม่ลอตเตอรี่แม่
อันที่ว่าหาสามหกไหม
เออแม่นอยู่
หืม
ลอตเตอรี่ซื้อแล้วบ่
ชื่อแล้วชื่อหกสามนี่ล่ะ
บ่
ถ้ากันชื่อ
อาศัยแม่ลอตเตอรี่ได้จักใบแล้วครับ
โอ้ยทางเฮียนบ่ได้เอาลงมาข้านขึ้นไป
โอ้ใบทั้งเงี้ยน
เดี๋ยวเมื่อมาเอาเลขทูปเดี๋ยวลงมาให้เบิ่งเนาะ
การ เออเออโอ้บัตรบัตร
ก็ซื้อหกสามมันน่ะติ
เอาเลขถูก
อืม
อืม
หกสามสามหกนั่นแหล้วบ่บ่ซื้อตัวใดอาจจะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรียกผู้จันหอมเอ้ยของเพิ่นถือก็ดีไป
ครับ
แต่ว่าบ่แล่นนะ
ครับผม
บ่แล่น
แต่บ่แลนำเพิ่น
ได้เท่าใดก็เอา
อืม
มันจังบ่หมดหลาย
มันซื้อเพิ่น แม่เพิ่นนี่ซื้อแต่เลขเจ้าของเรียกเอาแต่เลขความฝัน
บ่หันบ่มักเนาะเลขทูปเนาะ
เออเลขธูป
บอกว่าห้าห้าสามหก
อย่าลืมว่าเลขผิดหกสอง
ก็เลยว่าเออบ่ต้องเอาหกบ่ต้องเอาสามหกเอาแต่ห้าสามเด้อรอบนี้ว่าซั่นหกสามหกบ่เอา
ครับผม
เพิ่นบ่บ่มักก็เลยว่าเอาไป
บาดงวดนี้สิมาสามหก
จังว่าหกสามบ้านเลข
หกสามงวดนี้
หกสามสิตัว
ที่หกสาม
หกสามสามหก
สิสามหกอยู่นี่ตีกายเรื่อยเจ้าก็ได้
มันก็ซื้อกลับคือเก่าเนาะเห็นบ่บ้านเลขที่
ครับผม
กลับไปก็ดีกันนะ
เนาะ วันที่เจ็ดหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ด
มันออกหนึ่งเจ็ด
เนี่ย
ตอนนั้นออกถูกกลับเรียกงวดอัน บ้านหลังนั้นเจ็ดหนึ่ง
ออกหนึ่งเจ็ด
อืม
มันออกหนึ่งเจ็ด
เออนี่ก็ซื้อกลับน้ำสามหกหกสาม
งวดนี้หกสามอาจจะเป็นสามหก
เออ
สามหก
ไปสิเนาะ
อืมเฮ็ด
อืม
กับฝันเกี่ยวกับเนี่ยคือกัน
จั่งซั้นล่ะ
ครับผมเกี่ยวกับเนี่ยคือกัน
อ่าถามแม่มันแม่งวดก่อน
แสดงว่าฝันมือขึ้นมันสินหัน
แม่น
นั่งเฝ้าเนื้อบ้านเลขที่ที่หกสิบสามเนาะ
บ่ได้นั่งเฝ้า
ไม่นั่งฝัก
บัดนี้ มือต่อมานี่สิฝันอีกฝันบัดนี้เพิ่นให้เนี่ยจะเป็นเลขสามตัวหรือบัด
เลขสามตัว
งวดงวดสิฮอดเนี่ย
ถ้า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 เลขตู้
เอา
มักแตะเลขแม่นี่เลย
เอารอเลขทูปเนาะแม่เนาะ
มักแตะเลขแม่นี่แหล้ว
รอเลขทูป
เลขเลขความฝันแม่นี่แหล้ว
หกสามเจ็ด
หัวตะกี้หัวตะกี้เห็นนี่ล่ะให้เทละตัวเทละเม็ด
อืม
มักมักหมองนี่ล่ะผู้ทุนทุนหน่อยๆก็
แม่น
เอา FC เบิ่งลายขี้แข้งเลยพี่น้องเอ้ย
บอกพี่
แต่ว่าบ่ถือ
เขียนตัวน้อยโพดบ่เขียน
อย่า
บอก
ตัวใหญ่บ่
ว่ากันเด้อ
เอาเอาตัวใหญ่ๆถือได้ครับ
เลขชุด
เอา
เลขชุดเดียวหางเดียวนี่บอกพี่น้องเลย มักกะจัดบ่มักก็ต้องจัด
ว้า
ใจว่ามันจังจะ
เอาเอาตำรานี่ไหม
แต่ว่าอย่าด่ากันเด้อติ
อ่ามันบ่ถือก็จะบอกกันเลขชุดเดียวหางเดียวเนาะ
เอ อ
อันเลขเลขทูปจุดหรือบ่แม่
ครับผม
บ่
วันพระว่าซั่น
วันที่ยี่แปด
บอก FC
บ่หันเขาก็บอกจุดบ่บ่บ่ถ้าขอเพิ่นมื้อวันพระใหญ่
วันพระกับวันที่ยี่สิบแปดนะแม่เนาะ
แม่น
มื้อนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
กะ กะเฮาก็บอก
อืม
FC บอกว่าต้องถาวันที่หลังวันที่28ว่าง่ายๆโลด
ครับครับอืม เออวันที่ยี่สิบเก้ามา
ว่าเลขธูปเลขธูปมันเข้าคุงวดเนาะเฮาหั้งบ่ซื้อ
อ่าเพราะว่า ครับเลขทูปเข้า
อืม
เฮาบ่มักค่าเฮาบ่มัก
คุงวด ย้อนย้อนบ่มัก
ครับผมย้อนบ่มักอืม
อืม
แล้วแล่นแตะนำเลขกระแสเลขนั่นเขา
บัดนี้ เอาบัดนี้สิมักบ่มักก็ต้องมัก
อ่ามักบ่มักก็ต้องมักนี่
เนาะเพราะว่ามันเข้ามาตลอดอยู่แปดงวดซ้อนเด้
เอาอี อ้าวบาดนี้หังตัวเยอะบาดนี้
เออ เอาปานใดติ
อ๋อตัวใหญ่แกงก็อิ่มป่นก็อิ่มพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเอา
ยามมาบ่พ่อ
อืมบ่ยับไปก็ได้ดอกบ่เอียงดอกที่ข้อ
โอ้ยพ่อเจ้าของบ่เอียง
ตัวใหญ่ปานนี้เม็ดเดียวหางเดียวโคโล
เอา FC เบิ่งกันให้ชัดเจนแล้วเอาก็แคปหน้าจอไว้
แต่มันแขน
เอาไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันคนละใบสองใบไว้ที่จังแม่ใบสุ
แต่ว่ามัน
อ่า
กอนเด้อพี่น้องเด้อ
มีจักหม้องบ่มันมี
อาจจะมาล่างหรือบน
หม้องของเราจัก
โว้ยผม
ก็ได้
หม้องบ่
บ่มีหยังใดผมไปซื้อหรอก
เอ้ามาจากไสล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมเอา
ฮะ ก็นั่นเด้นั่งเทอเลออยู่หั่นเด้
เรียบร้อยครับผม
ที่เขาบ้านบ่
63ผมซื้อมาแล้ว63ผมซื้อแล้ว
ที่
เพิ่นมากับอาจารย์เนี่ยมันซื้อแล้ว
ครับผมมากับอาจารย์ได้ซื้อก่อน
อืม ที่
บัดนี้ลูกน้องคนหนึ่งคือบ่ได้ซื้อกัน
บ่ซื้อก็อย่างเธอแล้ว อันนี้อันนี้จัดไว้แล้ว
เอาละครับผม
เอาเลขตัวเดียวติ
เป่ามวนเนาหัวกันไปเพื่อความบันเทิงและพี่น้องชมเด้อ
เออเลขตัวเดียวนึงบ่ เออเลขตัวเดียวบ่จัดก็อย่าเธอ
ครับผม
แต่ว่านี่จัดแล้ว
อะดูเพื่อความบันเทิงไปด้วยกันพี่น้องแนวทางไปพร้อม
อันมื้อเช้ารถอันสลากลอตเตอรี่ก็มาอยู่หาซื้อหกสามบ่มี
อุ้ยหลายอยู่หน้าโรงพยาบาลหลายมื้อเช้า
หกสาม หก หกสามหกสองหมดแล้ว
ข้อยว่าข้อยซื้อพอแล้วข้อยเลยบ่เอา
ซุมค้าประจำแล้วเขาเจะเคยมาขายให้มื้อเช้านี่บ่มีบ่ได้
อืม
แต่ว่าเขาบ่เอาหลายแหมเอาอย่างละสามใบ
ครับผม
อืมก็ซื้อซ้ำนั่นล่ะ
เออกลับไปกลับมาเป็นหกใบ
โอ้ยกลับ
ครับผม
ครับเป็นหกใบ
ไปกลับมาบ่ได้ฟัง
พอได้
บ่ได้ฟัง
แม่นอยู่ครับ
กับพ่อได้ถือคู่งวดเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ อืมอย่าไปเอาหลาย
เราจะไปเอาเนื้อดวง
เห็นบ่ว่าหันเอาสองเห็นบ่สองใบ
ครับผม กับสองใบก็ถือสองใบ
พอได้นั่น
อะสมสมซื้อร่ำลือกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยากได้หลายเลยมันให้
เอาพอได้ตบมือนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่ใบ ฝันแม่นคือฝันแม่นอีดีพี่น้องซุ่ม
กินข้าวเช้าแล้ว
บ่แม่นจั่งใดแปดงวดแล้วเด้อ
ตามคำลำลือ
แปดงวดแล้วบ่นี่
ครับผมสมคำลำลือ
แปดงวดติดยังบ่เว้นวรรคเด้อ
อ่าฝันยังไงถือเข้มนั่นพี่น้องซุ่ม
แม่นบ่แม่ เออ
เสีย
วันนี้ก็ฝันเห็นหกสาม
เสียอย่างเดียวเพราะแต้ม
อ่าบ้านเลขที่
ฝันเห็น 63
บ่ได้มา
เอาไป
ได้ฝันเห็นบ้านเลขที่ 63
บ้านเลขที่หกสามเอาไปจัดก่อนพี่น้องซุ่มรอโค้งสุดท้ายอีก ค่อยไปจัดเพิ่มก็ได้ คุณแม่อาจจะฝันได้ตัวเดิมก็ได้
ออกก็บ่เสียใจมันตัวเดียวเนาะ
ครับแม่น
ครับ
แม่น
อยู่ครับ
ผมแม่นอยู่แม่น
อยู่ค่ะแม่
เทิง
อยู่
บ่เสียใจ
ลงทุน
เทิง
แล้วบ่
บ่หลาย
เขาอั่นเขาตากลงบันไดมาไม้เสาเขาเฮ็ด
เสียดายเงินพร้อมแม่
สิบ่ลงล่างซะบ่
ร้านเนาะ ยาวเข้าไปฮอดเรือนพยาบาลเนาะ
เอาซื้อ
สิ้น
สามหกหกสามเหนือใต้ไว้ก็ได้แล้ว อืม
เหนือใต้อีสาน
อืม
ครับผม
เนี่ยใจอีสาน
อ่ะครับขอบคุณขอบคุณคุณแม่อะไร
เอา
อ่าขอบคุณแม่หลายครับ
ครับผม
จ้าจ้า
ผม
ครับผม
ครับผมครับ
อ่า FC
ขอบคุณครับผม
ผมยังไงขอบคุณอะไรนะครับเด้อ
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
เอาวันที่ยี่สิบเก้าเด้อแม่เนาะ
ติดตามด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับวันที่ยี่สิบเก้าอีกบ่
วันที่
ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะให้เม็ดเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องก็หวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะก็ขอสำ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ